ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศงานหล่อ ตัวสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันนะครับท่านผู้ชมก็งานเขาไปถึงไหนยังไง บ่าวbungkanก็ไม่ได้ตามงานนี้มานานแล้วนะครับในวันนี้ ก็เลย ตามงาน หล่อตัวสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันนะครับมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน เดี๋ยวบ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ ดูในระยะห่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมก่อนว่าโครงการเขาทำยังไงนะครับ เขากำลังเริ่มทำกำลังเริ่มหล่อนะครับท่านผู้ชม มาไปกับบ่าวbungkanนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเอามาดูใกล้ๆกำลัง วางนั่งร้านแล้วก็วางส่วนประกอบนะครับ ก็คงไม่นานนะครับก็คงจะเสร็จที่แรกบ่าวbungkanก็นึกว่าเขาจะ หล่อมาจากโรงงานตัวสะพานจริงๆแล้วเขามาหล่อตรงนี้เลยนะครับ หล่อตรงนี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไร เขากำลังประกอบตัว อะไรเขาเรียกนั่งร้านใช่ไหม กำลังประกอบตัวนั่งร้านอยู่นะครับ โอ้ แน่นเลยครับท่านผู้ชมเหล็กโอ้ถ้า เหล็กไม่แน่นนี่ก็เวลาเทปูนมาก็คงจะยากลำบากนะ พอเขาเทปูน แล้วบ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศช่วงที่เขาเทปูนกันว่าเขาจะเทกันยังไงนะครับ โอ้ หนาแน่นเลยนะครับตัวใหญ่ มากเลยนี่ ดูฝั่งนี้ดูสิ เขากำลังทำงานของเขาอยู่เราก็คงไม่ได้เข้าไปนะครับ งานหล่อตัวสะพาน งานเพิ่งเริ่มครับท่านผู้ชมงานเพิ่งเริ่มนะครับ เป็นผู้รับเหมาบอกว่าเพิ่งโครงสร้างโครงอะไร ตัวที่จะมาทำ แบบอะไรนะเพิ่งมา ก็ ทำกันเลย สูงครับท่านผู้ชมโอ้ตัวสะพานนี่สูงมากๆเลยพอ อันนี้เสาขนาดว่าสูงแล้วก็ยังเพิ่มเติมขึ้นไปอีกข้างบนนู้นนะครับ ก็คงจะไล่มาจากนู้นเลยนะครับท่านผู้ชมไล่มาตรงโน้นเลยนะครับไล่มาตรงนี้ตรงนี้ คนงานก็กำลังทำงานของเขาอยู่ข้างบนโน้นนะครับ เขากำลังทำงานกันอยู่ครับท่านผู้ชม งานก็ ก้าวหน้าไปเป็นระยะระยะนะครับปีที่แล้วตรงนี้ยังเป็นป่าอยู่นะ <laughs> มาบัดนี้ก็อย่างนี้แล้วอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะครับ นี่บ่าวบึงกาฬอยู่ยืนอยู่ตรงสะพานเลยนะครับ <laughs> โน่นสะพานก็จะทอดยาวข้ามหัวบ่าวบึงกาฬไปทางนี้นะครับ นั่งร้านอย่างแน่นหนาครับท่านผู้ชมไม่แน่นไม่หนาไม่ได้นะครับ พอสลอเป็นตันๆหนู เขากำลังทำงานกันอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ประกอบตัวสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันครับท่านผู้ชม อันนี้เขาเอา บล็อกซีเมนต์นะครับมาวางข้างล่างเพื่อที่จะเอา นั่งร้านนะครับมาตั้งนะครับไม่อย่างนั้นก็คงทำงานไม่ได้นะครับเอาบล็อกซีเมนต์มาวางพื้นก่อนแล้วก็ เอาขาเอานั้นนะครับท่านผู้ชมนั่งร้านมาวางนะครับอย่างที่ ท่านผู้ชมได้เห็นนั่นนะ ใกล้ความจริงครับท่านผู้ชมสะพานไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันเรา นะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้คงเอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเป็นยังไงบ่าวbungkanก็จะติดตาม ให้แฟนคลับได้ดูได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับ